เอาแล้วผมกลับมาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ Back 9 Channel นะ ช่วงนี้คลิปมาบ่อยมากเลย พอดีว่าอัปเดตมานะ ผมก็เลยต้องขยันทำนิดหน่อย ก็นิดหน่อยจริงๆ มันไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะ ก็ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมารีวิวเดี่ยวๆเลย คลิปที่แล้วเรารีวิวซาเนมิกับเรนโงคุไปใช่ไหม แต่ รอบนี้เราจะมารีวิวเดี่ยวๆเลยคือซาสึเกะนะ แต่ก่อนอื่นผมขอ EVO ก่อน Evolution ซาสึเกะแป๊บหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราจะ EVO เป็น 5 ดาวกันเลย ไป นี่ โคตรเท่ทุกคนผมบอกเลย โห มันเท่มากนะ สำหรับซาสึเกะ 5 ดาวเนี่ยลองใส่สิ อยู่ไหนอยู่นี่นะ ผมจะเอาไปตอนเป็นเวล1นะ จะได้รู้ว่ามันโหดหรือเปล่าหรืออะไรนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปแล้วก็สามารถคลิกไปดูได้นะ แล้วสำหรับเรนโงคุนะ ที่ผมบอกว่ากากอ่ะ จริงมันไม่กากครับ มันไม่กากมากนะสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่ามันกากก็ขออภัยด้วยนะ จริงมันก็เก่งแหละ มัน คือมันตีรอบนึงมันติดไฟทีละ1,000ก็นี่คือข้อดีของมัน นี่แค่นี้แหละ อยู่ในขั้นเฉยๆ ไม่เก่งไม่โกงนะ แต่วันนี้เรามารีวิวซาสึเกะ 5 ดาวกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็เป็นซาสึเกะตอนมีซูซาโนโอะวะถ้าผมจะไม่ผิดเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามนะสำหรับนารูโตะอ่ะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลย แต่ก่อนอื่น เอาบูมาไปด้วย โอเคไป โอเคครับมากันแล้วนะ โอเคเดี๋ยวตอนแรกลงซาสึเกะก่อนวงก็ ใช้ได้อยู่นะ สำหรับเวลแรกก็ 450 บาท นะ เวล1กับอัปเกรด0ไป damage อยู่ที่ 52 นะ ถือว่าไม่แรงไม่เบามาก แล้วก็ตีเป็น AOE แบบดี ตีเป็น AOE ถือว่าดีมาก นะสำหรับผมตัวไหนตี AOE ผมให้อยู่ระดับเก่งหมดนะ คือเก่งแน่นอน ไม่ต้องห่วงสำหรับตัวตี AOE นะ แล้วก็ damage 52 ระยะ 12 ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่แย่ไม่แย่ไม่กาก แล้วก็ ความเร็วโจมตีเป็น 3.5 นะ ก็โอเค มันก็โกงอยู่ แต่ดูท่าดิ เหมือนเป็นการเอาอะไรจิ้มอะซูซาโนโอะจิ้มใช่ไหมผมไม่รู้นะว่าไอ้ที่ครอบๆนี่มันเล่นซูซาโนโอะปะวะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกันถ้าผมกล่าวอะไรผิดก็ขออภัย ไม่เคยดูนารูโตะ ดูผ่านๆเฉยๆแค่นั้นแหละ แล้วเหมือนมันจะเอามือมาจิ้มอะจิ้มจิ้มแล้วก็ตายไปเลย นะเดี๋ยวจิ้มเหมือนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู อัปเกรด1กัน โอเค สำหรับอัปเกรด1นะ ก็ damage ก็จะเพิ่มเป็น 82 ระยะก็จะเป็น 12 น่าจะเท่าเดิมนะจากที่ผมดูถ้าผมจำไม่ผิดเพราะผมก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันก็ ลืมอ่านไม่ใช่อะไร นะ แล้วก็ AOE เหมือนเดิมเลย เนี่ยก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากเพิ่ม damage ต่อไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากเพิ่ม damage เหมือนกันไป เหมือนเดิมฮะแค่เพิ่ม damage เป็น 132 นะเหมือนเดิมเด๊ะๆเลย ซาสึเกะเหรอตอนนี้ผมยังให้อยู่เก่งอยู่นะเพราะว่ายังไม่รู้ความสามารถเลยก็มาถึงก็เนี่ยแหละเอามาลงเลย นะ ก็ตีก็ถือว่าเก่งแล้วอะตีเป็น AOE อะก็เก่งแล้ว ตัวไหนตี AOE ผมก็ให้เก่งหมดอะถูกไหมล่ะ เอาบูมามาจะได้สบายจะได้อัพตังค์ได้สบายอะไรอย่างนี้ นะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่อัปเกรด3เลยแล้วกัน โอเคนะสำหรับต่อไปของซาสึเกะนะ ก็จะเพิ่มระยะมา 20 ถือว่าเยอะโคตรๆเลยเพิ่ม 20 นะ Attack Speed เท่าเดิม damage บวก 80 ก็บวกเยอะใช้ได้ แล้วก็จะบวกเป็น Purple Samurai ก็เหมือนจะคิดว่าน่าจะเป็นซามูไรโผล่มาด้านหลังนะจากที่ผมเล่นชิโนบิมาแล้วก็มา ก็ ใช่ผมเล่นชิโนบิมาแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันเนี้ยก็นั่นแหละซามูไรโผล่มาด้านหลังน่าจะเหมือนกันโอเคลองอัปเกรด ไปแล้ว อู้ เช็ดแค่ ยิงธนูอ่ะ ระยะถึงนี่เลยฮะ ระยะเป็น 32 damage กลายเป็น 212 ส่วนระยะ ส่วนความเร็วการโจมตีเท่าเดิมแต่ว่า วงกว้าง ผมว่าเก่งกว่าซาเนมิอีกนะเผลอๆอะที่ผมรีวิวไปที่ผมบอกว่าซาเนมิโกงรักโกงนะเผลอๆตัวนี้เก่งกว่าซาเนมิเลยนะ ตีแรงอะนะทุกคน ตีแรงแล้วก็ระยะ ก็คือมันเนซึโกะระยะที่แบบ ถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบมันก็เปรียบเทียบกับเนซึโกะได้นะมันก็แบบเนซึโกะที่ระยะสั้นกว่านิดนึงแล้วก็ damage ยังไม่รู้ต้องรออัพ max แล้วก็ตีเร็วกว่านิดนึงโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูกันสำหรับอัปเกรด4นะแต่แม่งเท่จริงน่าจะมีสัก5อัปเกรดได้ตัวนี้ นะนี่คือเวล1นะเวล1ในขนาดนี้เลยไปดูอัปเกรด4เพลง damage กลายเป็น302โอ้โห แม่งแรงจริง ระยะ40ระยะ40นี่ พอกับไอ้นี่เลย พอกับซานิมิ41นะฮะอัพตัน นะแล้วก็เท่าเดิมฮะ เวลา ในการใช้ skill รอบหนึ่ง นะก็ถ้ายิงก็เหมือนเดิม ยิงธนู นะถามว่าเก่งไหมใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูอัปเกรด 5 กัน ไปแล้ว อัปเกรด 5 มี Black Flame เหรอ Black Flame คืออะไร ตีเป็น AOE เหมือนเดิม ยิงธนูเหมือนเดิม damage กลายเป็น 402 ระยะ 50 มันก็คือเนซึโกะเวอร์ชันตีเร็วกว่า 0.5 วิ แล้วก็ระยะน้อยกว่า 10 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะระยะน้อยกว่า 10 แต่ว่า damage ก็แรงเหมือนกันเลย ถามว่าโกง ผมให้เก่งกว่าซาเนมินิดนึงแล้วกัน เก่งกว่านิดนึงนะ เก่งกว่านิดนึงพอไม่เก่งกว่าเยอะ โอเคเดี๋ยว เรามารอบอส แล้วก็มาลองกด skill กัน ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเร่งคลิปไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ go
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah.
โอเคครับตอนนี้ผมก็คิดว่าบอสน่าจะใกล้มาแล้วนะ ก็เราเตรียมขาย ซาสึเกะตัวนี้นะ ตอนบอสมา แล้วก็ลองกด Black Flame ว่าจะเป็นยังไง น่าจะเป็นไฟสีดำนะ ปกติมันจะมีแต่ไฟสีแดงใช่ป่ะเวลาติดอ่ะ นี่น่าจะเป็นไฟสีดำ นี่ไงมาละ ก่อนโอเคเดี๋ยวเรามากด Black Flame กันนะ ไปละ มิวเราก็จะติดไฟแบบนี้นะ ไฟแรงไหม โอ้โหกดใช้ได้ ก็คือ ปกติสถานะไฟใช่ไหมมันจะเลือดไม่ไหลเร็วขนาดนี้นะนี่มันเลือดไหลเร็วมาก นะมันคือจะแบบว่ามันจะเลือดลดเป็นระยะระยะถ้าเป็นแบบว่า ไอ้ไฟสีแดงอ่ะเหมือนติดเลือดไหลอ่ะจะลดเป็นระยะระยะแต่อันนี้คือลดเร็ว นะก็ เก่ง เข้าขั้นเก่งมากนะไม่เท่าโกงถือว่าเก่งกว่าซาเนมิที่ผมรีวิวไปนิดหน่อยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับซาสึเกะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะการรีวิวซาสึเกะ5ดาวนะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะถามว่าเก่งไหมมันเก่งฮะ จริงๆมันอยู่ในขั้นเกือบโกงเลยสำหรับผมนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวหลายคนอาจจะคิดว่าโกงหรืออะไรแต่สำหรับผมผมให้แค่ว่า ให้เกือบโกงแต่ว่าเก่งกว่าซาเนมินิดหน่อยเก่งกว่านิดหน่อยจริงๆนะแล้วก็มี Black Flame ด้วยที่แบบว่า damage แม่งลดรัวแล้วมันไม่ซ้ำกับไฟสีแดงก็คือเราสามารถกดได้แล้วเอาไป combo แบบทุกเลือดไหลไฟแดงไฟดำสุดยอดครับผมก็ หาวิธีไป combo กันได้อยู่ในขั้นเก่งเกือบโกงนะที่ผมให้ก็สำหรับคลิปนี้การรีวิวซาสึเกะก็ใครชอบกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมกล่าวผิดอะไรหรือไม่ได้กล่าวอะไรก็ บอกกูด้วยไหนมีอูซบเนี่ยอยากได้มากเลยเอามารีวิวที่หลังนะจ๊ะไว้เจอกันบาย